สวัสดีครับเอ็กซ์นะครับ วันนี้นะครับปัญหา มุ้งลวดนะครับ มุ้งลวด เรามาดูนะครับ ประตูมุ้งลวดนะครับ เลื่อนไม่สะดวก เป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้เราลองดูนะครับ อาจจะเป็นแค่เส้นผมบางภูเขาก็ได้นะครับ ผมได้สำรวจไปเล็กน้อยแล้วนะเมื่อกี้ ก็ ปรากฏว่า ล้อมุ้งลวดนะครับ ล้อมุ้งลวดของเราได้หลุดนะครับ หลุดออกจากราง นี้วิธีการแก้ไขก็ง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไป โดยการใช้ไขควงนะครับ ดันล้อ เข้ารางให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เจอปัญหาแล้วนะครับ ปัญหาก็คือล้อ ของเรานะครับ หลุด วิธีการแก้ไขก็คือเอา ประแจนะครับ ปากแบน งัดล้อขึ้นไปนะครับ ทะลุขึ้นไปเลย งัดล้อให้เข้ายางนะครับ เข้ารางนะครับ ไม่ใช่เข้ายางปึ้ง เรียบร้อยครับ เป็นการแก้ไขง่ายๆนะครับ เหมือนเส้นผมบางภูเขาเรานี่เอง ขอบคุณครับ
ลองเลื่อนหน่อยครับ
ครับ ตอนนี้เลื่อนแล้ว ลื่นปรื๊ดนะครับ ไม่มีการติดขัดสะดุดนะครับ